กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องใจใจ Channel ไม่มูก็เฮงได้
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอฟ ซี วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวจังหวัดชลบุรีกันนะคะ เราจะพาไปวัดเขาไม้แดงค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆ เราจะเข้าทางประตูสองนะคะ ตามที่เพื่อนๆเห็นทางด้านหน้าเลยนะคะเพื่อนๆ เราจะจอดรถทางด้านข้างนะคะ จะมีให้เลือกสองทางนะคะ เดินขึ้นนะคะเพื่อนๆ ไปทางบันไดพญานาค กับขับรถไปนะคะเพื่อนๆแต่เราจะพาเพื่อนๆเดินขึ้นบันไดพญานาคนะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดเราขึ้นทางบันไดพญานาคนะคะเหล่าเทวดาเขาจะมาอวยพรอวยชัยให้เรานะคะเพื่อนๆ ให้สมหวังตามความปรารถนานะคะ ไปค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเดินนับขั้นบันไดไปด้วยนะคะ เอ๊ะเอ๊ะลืมค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอกลับมานับแป๊บนึงนะคะ ว่านับจากบรรทัดบันไดขั้นไหนแล้ว ไปต่อค่ะ ไปค่ะเพื่อนๆ เราจะเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ นับขั้นบันไดไปด้วยค่ะ ตั้งใจมากเลยนะคะเพื่อนๆ ทางเริ่มชันแล้วค่ะเพื่อนๆ อีกนิดเดียวค่ะเพื่อนๆจะถึงแล้ว ตั้งใจมากเลยค่ะเพื่อนๆ กลัวจะนับขั้นบันไดไม่ครบ รอแป๊บหนึ่งนะคะ เย้ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ เรามาถึงข้างบนแล้วค่ะ มาค่ะ ไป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 ต่อค่ะเพื่อนๆ ไปค่ะ ตรงนี้นะคะ จะเป็นจุดเช็คอินนะคะ ให้เพื่อนๆสามารถมาเช็คอินตรงนี้ได้เลยค่ะ วัดเขาไม้แดงนะคะ บรรยากาศตรงนี้โอเคเลยค่ะ ให้เราถ่ายรูปเซลฟี่เลยค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศวันนี้ค่อนข้างดีค่ะเพื่อนๆ ไม่ค่อยมีแดดนะคะ ไม่ค่อยร้อนมาก บรรยากาศร่มรื่นครึ้มๆเหมือนฝนจะตกด้วยค่ะ ต้นไม้เพียบเลยค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศดีมากเลยค่ะเพื่อนๆ ว่างๆมาเที่ยวกันนะคะ หวานเจี๊ยบไปค่ะ ไปต่อค่ะเพื่อนๆ ทางด้านบนเดี๋ยวจะเป็น โบสถ์ของหลวงพ่อยงยุทธนะคะเดี๋ยวจะพาไปไหว้กันค่ะตรงนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะคะที่เพื่อนๆสามารถเช็คอินตรงนี้ได้ค่ะ แล้วก็ทางด้านข้างนะคะ จะเป็นโบสถ์ของหลวงพ่อยงยุทธนะคะ หลวงพ่อยงยุทธท่านเป็นคนสร้างรูปหล่อตัวท่านเองนะคะแล้วก็ให้เราลูกศิษย์นะคะ นำร่างบรรจุในรูปหล่อนะคะ แล้วก็สั่งว่าห้ามนำร่างไปเผาวัดจะร้างนะคะเพื่อนๆลูกศิษย์ก็ทำตามคำสั่งของหลวงพ่อค่ะเพื่อนๆกราบสักการะขอพรตรงนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆ ไปรับบัตรคิวนะคะเพื่อนๆ มาค่ะตอนนี้เราได้บัตรคิวแล้วนะคะเพื่อนๆจะมีเจ้าหน้าที่จัดการบัตรคิวให้ค่ะแล้วเราก็จะพาเพื่อนๆไปไหว้องค์เจ้าแม่กวนอิมองค์สีขาวตรงนี้นะคะ ไปค่ะเพื่อนๆ ระหว่างที่รอเจิมฝ่ามือเจิมใบหน้านะคะเรามาสักการะบูชาองค์เจ้าแม่ก่อนเลยค่ะ ให้เรากราบสักการะขอพรขอโชคลาภเปิดการเงินการงานตรงนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆหรือใครสนใจที่จะขอบทก็ขอได้เลยนะคะบทสวดอยู่ทางด้านหน้าเลยค่ะ แล้วก็ถัดจากตรงนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปไหว้กุมารเจ้าโขงนะคะ หรือกุมารเฮียนนะคะตรงนี้เลยค่ะเพื่อนๆจุดไหว้เครื่องเซ่นนะคะก็ ให้เราเช่าบูชาจากตรงด้านข้างตรงศาลาแดงตรงด้านข้างนี้เลยนะคะแล้วก็นำมาไหว้กุมารเจ้าโขงตรงนี้เลยนะคะตรงนี้ฮือฮากันมากเลยค่ะเพื่อนๆเรา เอฟ ซี ให้ความสนใจมากค่ะเพราะว่าเฮงๆปังๆตรงนี้เลยค่ะ ให้เพื่อนๆนำของเซ่นไหว้ขนมนมเนยน้ำหวานไหว้จากตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็สวดขอพร ตามบทสวดที่ทางเจ้าหน้าที่จัดไว้ให้เลยนะคะเขาก็จะมีธูปอันเล็กนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราสวดขอพรแล้วก็จุดธูปทางด้านข้างนะคะตรงนี้ขอแนะนำเพื่อนๆเลยนะคะ ว่าสามารถขอโชคลาภการเงินการงานความรักครอบครัวหรือจะขอบุตรก็ได้นะคะกุมารเจ้าโขงเขาชอบของเล่นที่มีแสงสีเสียงนะคะอย่างเช่นว่าเป็นมีดดาบที่เป็นของเล่นที่มีไฟกระพริบกระพริบอย่างเงี้ยค่ะกุมารเจ้าโขงเขาชอบมากเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าสมหวังแล้วก็นำของมาแก้นะคะ เพื่อนๆตั้งจิตตั้งใจขอตรงนี้ได้เลยค่ะตรงนี้จะมีอาดอกซากุระด้วยนะคะเพื่อนๆเป็นจุดเด่นที่ใครมาก็ต้องเห็นต้องมากราบไหว้เลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจุดธูปไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเรากลับมาค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะขอไป อ่า ในเรื่องของ เซ่นไหว้ ไปไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณกันค่ะเดี๋ยวกลับมานะจ๊ะเพื่อนๆ ไปค่ะเดี๋ยวเรานำของที่เราบูชาชุดละเก้าสิบเก้าบาทนะคะ เอามาวางไว้ตรงโต๊ะตรงที่ไหว้องค์ท้าวเวสได้เลยค่ะ ให้เรานำผ้าแดงกับผ้าขาวนะคะเขียนชื่อให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็ในส่วนของของเส้นไหว้นะคะก็เปิดน้ำหวานนะคะวางไว้ที่ พานของเราได้เลยค่ะ แล้วก็จุดธูปบูชานะคะตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ในส่วนของผ้ายันก็เก็บจากกระเป๋าไว้ก่อนค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะนำในส่วนของ ผ้าแดงผ้าขาวที่เราเขียนชื่อเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ พวงมาลัยสีแดงหรือดอกไม้นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไป ไหว้องค์ท้าวเวสด้านบนนะคะแล้วก็ผูกให้เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ ทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่านะคะในส่วนของท้าวเวสจะมีสององค์นะคะจะเป็นท้าวเวสที่เป็นท้าวคุ้มภัยนะคะที่เป็นองค์หน้ายักษ์แล้วก็ท้าวเวสที่เป็นท้าวบันดาลโชคนะคะ ที่เป็นเอ็นที่เป็นหน้าเทพนะคะเพื่อนๆให้เราเดินเวียนลอดใต้ องค์ท้าวเวสนะคะให้เราเริ่มจากองค์ที่เป็นหน้ายักษ์ก่อนนะคะเวียนตามเข็มนาฬิกานะคะสามรอบนะคะเพื่อนๆแล้วก็เสร็จแล้วก็มา ลอดใต้ องค์ท้าวเวสที่เป็นท้าวบันดาลโชคนะคะ องค์ที่เป็นหน้าเทพนะคะระหว่างที่เดินก็ในส่วนของท้าวคุ้มภัยก็ขอให้หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัย เสนียดจัญไรอะไรที่มันไม่ดีไม่ดีก็ให้มันหลุดพ้นไปนะคะเพื่อนๆแล้วก็ในส่วนของตอนที่เดินลอดองค์ท้าวเวสบันดาลโชคลาภโชคลาภนะคะเพื่อนๆก็ให้เราขอสิ่งดีๆโชคลาภเงินทอง ขอไปเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวขออธิบายในส่วนของ ต้นไม้ที่อยู่ด้านข้างก็คือต้นกระบอกนะคะตามประวัตินะคะเพื่อนๆสมัยก่อนนะคะเพื่อนๆข้างบนเนี้ยจะเป็นภูเขานะคะแล้วก็จะมีลูกเทวดาที่สิงสถิตปกปักรักษานะคะเพื่อนๆก็ เราถ้าเกิดเราไม่มีญาณวิเศษหรือตาทิพย์เราก็จะไม่สามารถรู้ใช่ไหมคะว่าต้นไหนที่มีลูกเทวดาสิงสถิตอยู่ตามความเชื่อเขาบอกว่าถ้าด้านหนึ่งตายด้านหนึ่งเป็น ต้นนั้นจะมีลูกเทวดาสิงสถิตอยู่ตามคำโบราณที่กล่าวไว้ว่าเทวดาที่ปกปักรักษา เขาไม้แดงนะคะจะเป็นหน้ายักษ์ ที่ปกปักรักษาอยู่ก็ให้เราสักการะบูชาได้เลยนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะตอนนี้เราเดินเวียนรอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูธูป ที่เราจุดกันนะคะเพื่อนๆ ในส่วนขององค์ท้าวเวสเดี๋ยวเราขอจุดแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวจะพาไปดู ตรงจุดของกุมารนะคะตรงนี้องค์ท้าวเวสเดี๋ยวขอจุดแล้วเพื่อนๆจดเลขกันเลยนะคะเพื่อนๆตรงนี้ ขอให้เฮงๆปังๆร่วมกันนะคะงวดวันที่สิบหกมีนาปีหกเจ็ดค่ะเพื่อนๆตามนี้เลยนะคะเพื่อนๆบ้าน ไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูตรงกุมารเจ้าโขงนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ อุ๊ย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 เพื่อนๆลมพัดค่ะตัวแรกรู้สึกว่าจะหลุดไปไม่เห็นเลยค่ะเพื่อนๆเหลือสองตัวนะคะ แต่เพื่อนๆสังเกตดูค่ะธูปจุดพร้อมกันนะคะ แต่อีกสามดอกหมดแล้วค่ะเหลือสองดอกยังไม่หมดไปตีเลขกันเอาเองนะคะเพื่อนๆ ไปค่ะด้านบนนะคะ ตามที่เจ้าหน้าที่ประกาศนะคะก็คือให้เราขึ้นไปเจิมหน้าผากด้านบนได้เลยค่ะ ตรงนี้ไม่ต้องรับบัตรคิวนะคะให้เราทำตามขั้นตอนที่เจ้าหน้าที่แจ้งนะคะแล้วก็ หลวงพ่อนะคะก็จะเจิมใบหน้าให้ค่ะตรงหน้าผากนะคะเพื่อนๆ ให้เราตั้งจิตตั้งใจดีๆนะคะ หลังจากที่เราเจิมเสร็จนะคะเพื่อนๆให้เราถ่ายรูปคู่นะคะกับหน้าครูนะคะเพื่อเสริมราศีเสริมบารมีค่ะ ชีวิตจะได้เฮงๆปังๆนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ ให้เราถ่ายรูปในส่วนของบทสวดด้วยนะคะจะได้นำกลับไปสวดที่บ้านได้ค่ะเพื่อนๆค่าครูก็ตามนี้เลยจ้า แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปด้านล่างนะคะตรงนี้ที่ใช้บัตรคิวตามที่ตอนแรกก็ได้บัตรคิวมานะคะตรงนี้เดี๋ยวหลวงพ่อสง่านะคะท่านจะเป็นคนเจิมฝ่ามือให้นะคะเพื่อนๆให้เราทำตามขั้นตอนได้เลยค่ะแล้วก็ระหว่างนี้เดี๋ยวขอแจ้งรายละเอียดในส่วนของประวัติเล็กน้อยนะคะเพื่อนๆหลวงพ่อสง่านะคะเป็นเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันนะคะต่อจากหลวงพ่อยงยุทธนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสองค์ก่อนนะคะควบตำแหน่งเจ้าคณะตำบลบางพลัดเขตสองนะคะเพื่อนๆเป็นศิษย์ที่สืบสานพุทธาคมนะคะสายตรงจากหลวงพ่อยงยุทธนะคะ เป็นวิชาเจิมมือณพระแม่โพธิ์ศพนะคะเพื่อนๆ ตามลำดับดั้งเดิมเลยนะคะของหลวงพ่อจงพุทธสโลนะคะ ยอดเกจิดังแห่งวัดหน้าต่างนอกนะคะเพื่อนๆ จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา จะเจิมปลุกเสกโฉนดที่ดินเปิดพระแม่ธรณีนะคะ ตรงนี้ให้เพื่อนๆนำฝ่ามือที่ถนัดสุดนะคะให้หลวงพ่อเจิมก่อนแล้วก็ตามด้วยอีกมือนึงนะคะ แล้วก็ ทางเจ้าหน้าที่เขาจะติดแผ่นทองให้หลวงพ่อจะเจิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ต่อนะคะเพื่อนๆ ซึ่งเป็นครับซึ่งเป็นเคล็ดวิละวิชาโบราณนะคะเพื่อนๆซึ่งเชื่อกันว่าการเจิมฝ่ามือโชคลาภนะคะ จะทำให้มีโชคลาภค้าขายไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนนะคะป้องกันภูตผีปีศาจคุณไสยมนต์ดำเสนียดจัญไรจะหมดไปนะคะเพื่อนๆส่วนมากก็จะเป็นพวกพ่อค้าแม่ค้านะคะสาวโรงงานชาวต่างชาตินะคะที่เขาจะมามูกันนะคะเพื่อให้เฮงๆปังๆจ้า เดี๋ยวหลวงพ่อท่านจะให้ ข้าวสารถุงเล็กให้เราไปด้วยนะคะเพื่อให้เรากลับไปบูชานะคะ ก็จะมีคาถาหัวใจพระแม่โพธิ์ศพนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็ให้เพื่อนๆนำกลับไปแล้วก็ให้เราถ่ายรูปตรงด้านข้างนะคะจะเป็นบทสวดนะคะเพื่อนๆในส่วนของข้าวสารเราก็สามารถนำกลับไปหุงกินผสมกับข้าวที่มีอยู่นะคะไปต่อค่ะ เดี๋ยวจะพาไปไหว้ พระพรหมสีหน้าเอราวัณนะคะให้เราสวดขอพรได้เลยค่ะจากตรงนี้นะคะเพื่อนๆแล้วก็เราสามารถตีระฆังทางด้านข้างได้เลยนะคะตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วค่ะเพื่อนๆพรมๆเพื่อเป็นสิริมงคลเหมือนน้ำมนต์เลยค่ะเย็นชุ่มฉ่ำเลยค่ะเพื่อนๆบรรยากาศดีมากเลยค่ะ วันนี้มาคนไม่ค่อยเยอะนะคะเพื่อนๆปกติคนจะเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆถ้าใครว่างใครสนใจนะคะก็มาเที่ยวกันได้นะคะเพื่อนๆ ไปค่ะ ทางด้านนี้นะคะเพื่อนๆก็จะเป็นโบสถ์นะคะซึ่งด้านในยังสร้างไม่เสร็จแต่เราสามารถเข้าไปไหว้สักการะขอพรองค์พระชินราชได้นะคะเพื่อนๆให้เรากลับ ขอพรองค์พระชินราชตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะพาชมบริเวณรอบวัดค่ะเพื่อนๆ ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีฝนตกพรำๆต่อเนื่องนะคะมาค่ะตรงนี้ทางด้านหน้าวัดนะคะเพื่อนๆจะพามาไหว้องค์หลวงพ่อพุธนะคะองค์หลวงพ่อพุธอาจจะเป็นศิษย์ของหลวงปู่สุขนะคะวัดคลองมะขามเฒ่านะคะหลวงพ่อพุธเนี่ยท่านจะเด่นในเรื่องของเครื่องรางของขลังนะคะมหาอุดส่วนหลวงพ่อยงยุทธจะเน้นในเรื่องของเมตตามหานิยมนะคะไปค่ะ เราจะพาเข้าไปไหว้องค์หลวงพ่อพุธด้านในนะคะหลวงพ่อพุธท่านจะหล่อ ตัวท่านแล้วก็ในส่วนของอาจารย์นะคะก็คือหลวงปู่สุขนะคะที่อยู่ทางด้านซ้ายแล้วก็กรมหลวงชุมพรทางด้านขวานะคะ ให้เพื่อนๆกราบสักการะขอพรได้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาตีฆ้องกันนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆตีฆ้องลูกใหญ่นี้ได้เลยค่ะเพื่อความเป็นสิริมงคล ไปต่อค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูในส่วนของ อสมัยก่อนที่หลวงปู่พุธนะคะท่านปลุกเสกในเรื่องของ ของปลุกเสกต่างๆนะคะเครื่องรางของขลังนะคะตรงบริเวณนี้ค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะท่านจะนำวัตถุมงคลมาทำการปลุกเสกทางด้านล่างนี้นะคะ แล้วก็ตามที่เจ้าหน้าที่แจ้งไว้นะคะว่าสมัยก่อนก็คือในเรื่องของอัฐิของปู่ก็จะวางที่นี่ด้วยนะคะแล้วก็ได้ขยับขยายย้ายขึ้นไปด้านบนแล้วนะคะ ไปต่อค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาไปไหว้หลวงตาอินกันนะคะ หลวงตาอินท่านก็ บวชที่วัดเขาไม้แดงนะคะ ก็ เรียนมาพร้อมกับหลวงปู่พุธนะคะ แล้วก็ได้ไปสักการะบูชานะคะ วัตถุมงคลจากหลวงตาอินนะคะซึ่งหลวงตาอินก็ท่านก็เมตตานะคะ แล้วก็ฝากเพื่อนๆติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ ว่าเราจะพาเพื่อนๆไปมูที่ไหนกันนะคะ จะได้เฮงๆปังๆร่วมกันค่ะเพื่อนๆ
กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่องใจใจ Channel ไม่มูก็เฮงได้